ครับสวัสดีพี่น้องปอปายทุกผู้ทุกคนนะครับพอๆกับโควิดสะอาดในช่วงเช้าเมื่อวันศุกร์ ที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาในช่วงนี้ก็ยังมีฝนตกได้อย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาอยู่นะครับในเมื่อนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงนะครับ บ้านเฮาก็จะมีฝนลดลงอยู่ประมาณสามมื้อนะครับ ในช่วงมื้อวันที่สิบนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแห้งขึ้นนะครับประกอบกับ มีร่องมรสุมผ่านผ่านบริเวณ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้านเฮาก็จะมีฝนหลายขึ้นในช่วงมื้อวันที่สิบเป็นต้นไปนะครับสำหรับพายุไต้ฝุ่นยางิ บริเวณเกาะไหหลำนะครับพายุลูกนี้จะขึ้นฝั่งบริเวณ ประเทศจีนในมื้อนี้นะครับพายุจะบ่ส่งผลกระทบที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับแต่จะส่งผลกระทบทางตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทาง ตอนบนของภาคเหนือในช่วงมื้อวันที่เจ็ดและวันที่แปดนะครับ สำหรับ เมื่อวานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็มีฝนตกในหลายพื้นที่ตกหลายที่สุดนะครับอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับว่าได้ สี่สิบเก้าจุดสอง มิลลิเมตรจังหวัดอำนาจเจริญ ยี่สิบเอ็ดจุดหก อุบลราชธานี สิบเอ็ดจุดสอง แล้วก็ มุกดาหารนะครับ เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับสำหรับวันนี้ตัวการที่ได้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาเนื่องจาก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงเฮ็ดให้มื้อนี้ครับบ้านเฮาก็จะมีฝนลดลงเหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับอยู่ประมาณสามมื้อนะครับแล้วก็มีพายุ ไต้ฝุ่นยางินะครับพายุลูกนี้ครับจะเคลื่อนที่เฉียดบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้วก็ภาคเหนือตอนบนนะครับจะส่งผลกระทบเฉพาะทางตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทางตอนบนของภาคเหนือนะครับในช่วงมื้อวันที่ เจ็ดถึงแปด ภาพถ่ายดาวเทียมในเวลานี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันเอาก็มีเมฆบางส่วนเมฆส่วนหลายก็อยู่ทางจังหวัดอุบลราชธานีมุกดาหาร แล้วก็ยโสธรนะครับมีเมฆหลายที่สุดในเวลานี้นะครับ เราวันนี้โอกาสเกิดฝนส่วนหลายก็อยู่ทาง ตะวันออกของภาคบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญมุกดาหารนะครับมีมีโอกาสเกิดฝนหลายที่สุดนะครับแล้วก็ทั้งตะวัน ตกของจังหวัดนครราชสีมาก็มีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้ในมื้อนี้นะครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกได้ในบางพื้นที่นะครับฝนตกหนักส่วนหลายก็จะอยู่ทางตะวันตกของจังหวัดนครราชสีมาและก็ทาง ตะวันออกบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญมุกดาหารแล้วก็ยโสธรนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักในมื้อนี้นะครับ ลมก็ยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้คือเก่านะครับ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ ต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ในช่วงนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงเห็นทำให้เน่าก็จะมีฝนลดลงอยู่ประมาณสามมือนะครับ ในช่วงมือวันวันที่สิบนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแห้งขึ้นแล้วก็มีร่องมรสุมผ่านผ่าน บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงมือวันที่สิบเฮ็ดให้เท่าในช่วงดังกล่าวนะครับจะมีฝนหลายขึ้นอยู่หลายมือนะครับจึงได้พ่อแม่พี่น้อง ก็เตรียมโตไว้นะครับสำหรับพายุ ไต้ฝุ่นยางินะครับจะบ่ส่งผลกระทบต่อบ้านเฮาในช่วงมือวันที่เจ็ดนะครับแต่จะส่งผลกระทบบริเวณทางตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทางตอนบนของภาคเหนือนะครับอย่างไรพ่อแม่พี่น้องในช่วงวันที่สิบก็เตรียมตัวไว้นะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้นะครับซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อเราวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันในโอกาสหน้าอยู่ดีมีแรงสบายดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน